เค
คันที่สาม
คันที่สามครับผม
คันที่สามคันนี้ไม่ต่างกันค่ะ
ตู้ทึบตู้ทึบ
ตู้ทึบ
สายขนแบบปิดผนึกกันฝนกันแดด
หนูบอกเลยใครนะตอนนี้หาตู้ทึบส่งของทำงานพวกส่งพัสดุส่งเอกสารไม่ว่าจะส่งอะไรก็แล้วแต่ตู้ทึบพี่
พร้อมลุย คันนี้มีแล้ว
มาแล้ว
ราคาราคายังไงดีกว่า แจ้งเลย
ราคา นี่เลยปียี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดด้วย
ไม่สามหมื่นพี่
ไม่สามหมื่นน้อย
สามหมื่นกลางๆ
ปียี่สิบเอ็ดไม่สามหมื่นก็วิ่งปีละประมาณหมื่นห้าแล้ว
สามหมื่นกลางๆ ประมาณนี้ รถนะหนูบอกเลยรถที่มันเป็นซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ที่พี่เขาบอกมาแบบนี้ <laughs> มาละไม่ประมาณเท่านี้หนูบอกเลยแล้วรับประกันจากโตโยต้าชัวร์ไม่มีที่ไหนหรอกมีที่เนี่ยแหละค่ะ
ผมก็ก๊อปเขามา อื
คันนี้นะลูกค้าปี
ม
ยี่สิบเอ็ดพี่
โฉมใหม่เหมือนกันปียี่สิบเอ็ด
โฉมใหม่มันโฉมใหม่กับคันที่สองนี่ไม่ต่างกันเลยแต่คันนี้มันได้
ตู้ทึบ
เอ่อตู้ทึบมานะคะ
อืม มีมาแล้ว
เปิดตัวเลยพี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
แม่เจ้า
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
พาดูภายในกัน
หัวเดี่ยว หัวเดี่ยวตู้ทึบ ที่ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทพี่
โหเบาะสวยเบาะสวยอีกแล้ว อือหือตะเข็บคม
พอสวย ตะเข็บคม หน้าจอทัชสกรีน
เพดานสวยครับ
คนคนคนพูดก็สวย หน้าจอทัชสกรีน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถามจริง
เฮ้ยถามจริง เฮ้ยถามจริงสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันพี่ปียี่สิบเอ็ดเฮ้ยถามจริงบลูทูธ
ไม่อะไม่ไม่
ไม่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดพี่
พระเจ้าช่วย
เฮ้ยหนูจะบอกว่าที่โตโยต้าชัวร์ไมล์แท้ทุกคันนะคะลูกค้าไม่มีนะมาบอกนั่งกอมงกอไมล์อู้ไม่รู้จัก <laughs> โอ้ยไม่รู้จักนี่ book service ก็มี เลิศปะเลิศ
สุดยอดว่ะ
เกียร์ธรรมะ มีความธรรมะในใจคุณ อะไรเงี้ย
หกเกียร์นะครับหกเกียร์คันนี้
หกเกียร์
อ่าคันเมื่อกี้ก็หกเกียร์กัน
คันนู้นก็หกเกียร์เหมือนกันที่หนูรีวิวมาหกเกียร์นะพี่
อืม
สวยสวย ตู้ทึบเปิดได้หรือเปล่าไม่รู้
ไป ไปดูก่อน
<laughs> ไปดูก่อน <laughs> มา Z Edition เหมือนกัน
เดี๋ยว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 ติดติดติดธงเหรอแป๊บนึงนะ
หนูหนูลองดูนะ ติดพุง ตากล้องหนูอ้วนอ่ะ
ไหวปะเนี่ย
เปิดไงวะ
นั่นแหละนั่นแหละ ได้ปะวะ
พี่พีมันเปิดไงวะ เอ้า
เออมาท่านี้
อ๋อมันเปิดอย่างนี้เฮ้ยเปิดได้เปิดได้
ข้างในเป็นไง โอ้โหข้างใน
เย้แค่เพิ่งเห็น
ก็
แซฟ
บุไม้อัดมาเรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมใช้งาน
แน่นๆนะฮะ
หนูบอกเลยเขาขนอะไร
liner สวยๆครับ
แบ็ค liner ไม่มีลาย
ฮะ
ไม่มีรอยเลยเขาขนอะไรมาวะ
น่าจะขนกระดาษอีกแล้วครับคันนี้ไม่มีรอยอะไรเลยฮะอาจจะเป็นพวกลังพวกอะไรมาก่อนนะ
พวกหลังพวกอะไรเขาขนของแบบสบายๆแน่นแน่นแน่น
สวยงามจริง สวยงามจริง
ตีไม้อัดมาอย่างดีนะคะทั้งประตูทั้งข้างในครบหมดแล้ว
โอ้โห
หนูบอกเลยอันนี้
พร้อมพร้อมลุยพร้อมขน
พร้อมลุย ออกแบบพอไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บออกปุ๊บวิ่งงานได้เลยไม่ต้องรอไปทำรถใดๆ
โอ้โห สุดยอดว่ะ
คันนี้ สวยมากเลยอ่ะ
อืม
ราคาถูกจังเลย ลูกหนูวะออกได้ทุกอาชีพหนูพูดได้แค่เนี้ยทุกอาชีพขอให้ใช่ทุกอาชีพพี่พีท
ทุกอาชีพเลยเหรอ ขอให้มีอาชีพรายได้ชัดเจนนะ
ถูกขอให้มีอาชีพอะไรได้อ้าวติดแบ็คลิสต์ อย่ามานะ
<laughs>
แต่ว่า
ที่ที่สำคัญก็คือฟรีดาวน์นะ
ใช่ที่สำคัญก็คือฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ลูกค้าคนไหนที่อยากจะเก็บเงินเอาไว้ไปทำทุนแบบว่า
ถ้าลูกค้าจะจัดเกินอ่ะจะเอาเงินแถมอ่ะ
อืมมาดิคะรออะไร
ได้นะ
ทำได้ ทำได้ลูกค้าอยากจัดเงินเกินอยากมีเงินแถมอยากมีเงินทุนเอาไปทำทุน
จัดห้าแสนเลยที่เหลือขอ ที่เหลือขอขอเอาไปลงทุน ได้ไหม
ได้ดิก็ลองดูแต่มันขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยนะอันนี้น้องพูดเลยเครดิตดีทำได้อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
เครดิตดีทำได้อยู่แล้วนะ
มาเลยค่ะ
มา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 
มามามา
อยากได้เงื่อนไขแบบไหนเรามาคุยกันนะฮะ
โง่ปิดไม่ได้
ก็ อาแนน
ใช่
ปิดจบเลยครับ
มา ปิดจบเลยนะ
ปิดจบเลย
เดี๋ยวพี่ชายแบบปิดจบเลย
เดี๋ยวเรา คลิปเรายาวเกินไปละ
ไม่มีอะไรพูดมากพี่สามคันนี้ซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์เหยียบมันสลั่นเมืองนะคะ
อืม สุดยอดว่ะ
ลูกค้าอยากได้มาเลยคันนี้นะ ผ่อนไม่เกิน เก้าพัน ในสามคันนี้ลูกค้าคนไหนสนใจโทรหาหนูกับพี่พีทได้เลยเดี๋ยวหนูทิ้งเบอร์เอาไว้ให้นะคะถ้าลูกค้าคนไหนติดต่อมา เป็นลูกค้าหนูลูกค้าพี่พีทจะดูแลให้เป็นอย่างดีสนใจโทรมาได้เลยค่ะวันนี้แนนกับพี่พีทไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เห็นไหมอ่ะ
นู่นเลย